สวัสดีทุกท่านนะครับกับใกล้ๆเที่ยงนะครับวันทำงาน ในกลางสัปดาห์นะ ก็ มี อย่างหนึ่งที่ นักกีตาร์เนี่ย ทั้งมือใหม่และมือเก่านะครับ ควรจะ ศึกษาและทำความเข้าใจให้ดีๆที่ผมจะพูดในวันนี้เนี่ย เป็นเรื่องที่สำคัญต่อการที่จะพัฒนาตัวเราให้เป็นคนที่เล่นกีตาร์แล้วฟังออกมาดูดีฟังแล้วใช่นะครับฟังแล้ว มันใช่อ่ะนะเล่นอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ มันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของความเหมือน แผ่นไม่เหมือนแผ่นนะฮะ หลายครั้งเนี่ยเราพยายามเล่นกีตาร์ให้พยายามให้เหมือนแผ่น ด้วยทฤษฎีด้วยความรู้ด้วยสิ่งที่ถูกถ่ายทอดมาจากบุคคลใดบุคคลหนึ่ง แล้วเราก็ไปพยายามทำ โดยไม่รู้ว่า มันมีที่มาที่ไปที่สำคัญที่เป็นพื้นฐานที่ทำให้มันเหมือนนั้นน่ะ มันมีอย่างไรบ้างนะครับ ก็วันนี้ผมก็จะมาพูดถึงเรื่องว่า พื้นฐานที่ควรจะต้องฝึกฝนตนเอง ให้ดี ในระดับที่ใช้ได้ก่อนนะครับ ผมจะพูดเป็นข้อๆนะเท่าที่ผมจะนึกออกนะ ข้อที่1นะครับ การเล่นโน้ต ด้วยความชัดเจน นะครับฟังให้ดีนะฮะคำว่าชัดเจนเนี่ยอาจจะไม่ได้ รวมไปว่าคุณจะต้องเน้นต้องไอ้นั่นไอ้นี่นะครับ ความชัดเจนมันหมายถึงนะครับ โน้ตตามจังหวะการนับ แล้วมีการปล่อย release แบบไหน หยุดยาวแล้ว หางเสียงหยุดทันทีตามความยาวของโน้ตนะหรือ ยาวเหมือนกันแต่มีแผ่วลงด้วย dynamic ที่บางลงนะครับ อันนี้มีวิธีนะครับ เอาถามว่ามันจะทำได้ยังไงเดี๋ยวผมให้ดูนะคุณดีดโด แล้วนับ1ถึง4เนี่ย1 2 3 4จังหวะยกแล้วคุณหยุดนะครับกับโดแล้วมันจะค่อยๆหายไปใช้เดียวหลักการเดียวกันนะ1 2 3เห็นนะ ยกนิ้วออกนะหางมันจะวืบแบบอย่างนี้นะฮะแต่ว่าถ้าเป็นคลื่นนะฮะผมให้มุมกลับกันแล้วกันเพราะว่ามันจะเป็นซ้ายเป็นขวาขวาเป็นซ้ายถ้าผมวาดนี้มันจะเป็นขวาผมแต่ว่าจะเป็นซ้ายท่านผมจะวาดนี้นะมันก็จะขึ้นโด อันนี้คือหยุดแล้วหายโด หายไปเลยนะฮะตัดปุ๊บเลยถ้าขึ้นโด เห็นนะ ถ้าคุณเป็นคนที่สังเกตนิดนึงในเรื่องของเอฟเฟกต์หรืออะไรต่างๆเนี่ยเขาจะมีคลื่นความถี่หรือปิกอัพนะฮะเขาจะมีคลื่นความถี่ของการ release เสียงให้ ซึ่งหมายความว่ามันจะได้ dynamic ของเสียงถ้าไม่มีเลยมันก็จะขึ้นอย่างนี้เลยฮะวาดแล้วก็ยาวค้างไปเลย infinity เนี่ยที่บอกว่าเอาไปใส่ sustainer อะไรกีตาร์นะครับ แต่นี้ในหลักความเป็นจริงเนี่ย โน้ต ตามจังหวะการนับตัวดำตัวคาเบ็ดนะครับ เมื่อไวขึ้นมันก็จะสั้นจิ๊ดจิ๊ดเลยปิ๊ดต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 ิ๊ดก็คือไว มีการหยุดที่ต้องหยุดทันทีนะแต่ถ้าอย่างโน้ตยาวเนี่ยนะ ตื้อ หรือคุณจะหยุดเลย ซึ่งมันก็ไม่ต่างกับเมื่อคุณมาเล่นเป็นสมมุติว่า นะมันน่าฟังไหมฮะมันไม่น่าฟังนะครับ มันเป็น นะไม่ได้โดนนะฮะนี่นะครับนิ้วนะครับ เพราะฉะนั้นการเล่นโน้ตสั้นโน้ตยาว คุณจะต้องมีความเข้าใจการหยุดการสร้างเสียงซะก่อนนะครับสมมติว่าคุณมาเล่นสเกล เห็นครับกับ มันแป้ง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 เหมือนคุณเคาะอะไรสักอย่างมันไม่มีความเพราะอยู่ในนั้นนะครับ แต่ถ้าคุณใช้นิ้ว สมมติเป็นโน้ตตัวนี้เป็นตัวเขบ็ตตื้อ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  เห็นไหมฮะ นะครับอย่าไปใช้นิสัยแบบแล้วเอานี้ไปอุดนะครับ ให้ใช้นิสัย ใช้นิ้วเล่นนะครับ เพราะนั้นการบังคับโน้ตให้ชัดเจนตามเสียง บีทของการบังคับนับ ตัวสั้นตัวยาวตัวกลมตัวขาวตัวขบเบ็ดตัวปะจุดตัวอะไรเงี้ยนะฮะ คุณจะต้องเล่นมันให้ได้ด้วยนิ้วที่สามารถควบคุมได้นะครับเมื่อคุณสามารถควบคุมตรงนี้ได้คุณก็ผ่านแล้ว ต้องการจะให้เสียงยาว นิ่งไว้ฮะ ครับนิ่งไว้ ฮะ เห็นไหมครับ เอาละ แล้วมันจะทำให้เราสามารถที่จะเข้าใจแล้วว่าเมื่อความชัดเจนมันเกิดจากการใช้น้ำหนักในการกดและการปล่อย สิ่งที่ผมเคยสอนมาตั้งแต่เดือนที่แล้วนะครับแนะนำมาตั้งแต่เดือนที่แล้วนั่นนะคุณเอาเริ่มกลับมาพิจารณาให้ละเอียดขึ้นนะครับมันก็จะช่วยให้เราสามารถทำข้อที่1นี้ได้เป็นอย่างดีนะฮะ เห็นไหมเลื่อนผ่านโดยที่เสียงไม่หาย นะครับ เลื่อนผ่านเฟส เอาละข้อที่2นะครับ เมื่อคุณเริ่มรู้จัก บังคับ ตัวสั้นตัวยาวของโน้ตด้วยนิ้วเป็นแล้วนะครับ เข้าใจแล้วสามารถไปฝึกฝนแล้วลองทำดูได้จนมันสามารถมีความเคลียร์และชัดเจนที่ ในระดับที่ใช้ได้ละนะครับ ข้อที่2นะครับ การเล่นโน้ต ยาว นะครับการเล่นโน้ตยาว มีวิธี เล่น ที่แตกต่างกันนะครับ สมมติว่าผมเล่นโน้ตตัวนี้ตัวเล โน้ตยาวธรรมดา คือ นิ่งไว้ ฟังให้ออกนะฮะ ไม่ใช่ว่าทุกครั้งที่คุณจะเล่นโน้ตยาวคุณจะต้องมาขยี้งิกอย่างนี้นะฮะ เอาล่ะ ฟังให้ดี โน้ตยาว นะครับ มีวิธีเล่น ที่เขาใช้กันอยู่ก็คือยาวแบบไม่มีอะไรเลยยาวเฉยๆ นะครับกับโน้ตยาวแบบมี trailing tremolo นะครับ อันนี้ผม vibrato หรือ tremolo ในด้านยาวนะให้เสียงมันเกิดแว้งแว้งในแนวสั่นเข้าไปในความยาวของสายนะฮะ จะไม่ใช่เป็นการขวานอย่างนี้นะฮะ ก็จะให้เสียงอีกแบบหนึ่งครับ นะครับวิธีการเล่นให้เกิดการสั่นของเสียงที่มีคลื่น oscillation เนี่ยฮะ มันมี หลักการก็คือคุณจะต้องเล่นโน้ตที่ถูกกำกับนั้น ให้ดีซะก่อน อย่าเพิ่งไปรีบยิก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 นิ้วนะฮะ ดูนะฮะฝึกให้ดีนะฮะแล้วคุณจะไปใช้ได้กับทุกส่วน นะครับ การสั่นสายแบบนี้ก็จะไปใช้กับเพลงที่มีความนุ่มนวลความอ่อนหวานนะครับ ก็ต้องการ feel ที่อ่อนนุ่มขึ้นมา แล้วยังมีวิธีการสั่นสายแบบ bar bending อันนี้ก็จะเป็นการสั่นในด้านขวาง ของสายนะฮะ มันจะเกิดการ slightly คือ bending นิดๆให้ผ่านจุดตรงกลาง นะครับ จะทำแบบ ขึ้นแล้วลงขึ้นแล้วลงอย่างเดียวหรือ ทั้งแกว่งลงอย่างนี้เลยก็ได้นะครับมันก็คือจะผ่านจุด ตรงกลางของเสียงนะฮะ แต่ ถ้ายังไม่ถนัดอย่างนี้ก็ให้ มันทำได้ทั้งลงทั้งขึ้นฮะลงอย่างเดียว มันก็คือเหมือนครึ่งหนึ่ง นะ ลงไปครึ่งหนึ่งกลับมาลงไปครึ่งหนึ่งกลับมาลงไปครึ่งหนึ่งกลับมา มันก็จะเบ้นไปนิดๆนะเสียงสูงขึ้นนิดนึงต่ำกลับมาสูงขึ้นต่ำต่ำกลับมาอยู่ที่เดิมนะครับเข้าใจนะฮะ หลักการเดียวกันได้เสียงที่ดีซะก่อน ชัดเจนก่อนนะฮะ แล้วถึงจะ แล้วการเขย่าหรือไวเบโต้เนี่ยมันจะต้องทำแบบอย่างนี้นะฮะ ขึ้นตือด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 ือนะตือดือดือก็คือเหมือนแบบหางแหลมขึ้นก็คือมีความถี่มากขึ้นแต่ไม่ต้องถี่มากนะฮะมันจะเป็นลักษณะแบบ เห็นไหมฮะ มันไม่ใช่ อย่างนี้นะฮะอย่าไปยิกๆนะครับต้องค่อยๆก่อน ทำให้ถูกต้องเสียงที่ถูกต้อง แล้ว นะ กีตาร์คุณที่ดีๆเนี่ย มันจะให้เสียงบางครั้งเนี่ย ไวเบโต้ออกมาเนี่ยเสียงมันเพราะมากนะฮะ นะครับ เอาละมี2ข้อละ เสียงนิ่งเปล่าๆ เสียงนิ่งแบบมีไวเบโต ไม่ใช่ทุกโน้ตทุกการเล่นวลีจะต้องมีหางเสียงที่ไวเบโตหรือยิกยิกยิกนิ้วอยู่ตลอดนะครับ เมื่อเราสามารถที่จะแยกแยะความละเอียดของการสร้าง voice แบบนี้ได้ โน้ตชัดเจน ครับกับโน้ต ไม่ชัดเจนโน้ตไม่ชัดเจนคืออะไรมี mute กับโน้ตที่เล่นสั้น ต่างกันนะฮะ นะ อันนี้โน้ตที่มี เสียงบอดบอดนิดนึงโดยการใช้ palm นะฮะ palm นี่คือฝ่ามือนะฮะ mute ก็คือใช้ขอบมันจะไม่ใช้ palm อย่างนี้นะอันนี้ palm P A L M นะก็คือแปลว่าฝ่าหรือใบที่มีลักษณะคล้ายๆมือใบปาล์มใบอะไรอย่างนี้นะครับ นะครับหรือโน้ตที่ชัดเจนด้วยนิ้ว นะฮะจะได้โน้ตที่ดีชัดเจนก่อน แล้วถึงจะไวเบโต้นะฮะอย่าเพิ่ง อย่างนี้เลยนะครับ ก็ไปเห็นใครทำก็ให้เข้าใจสมัยนะบางทีเราไปเลียนแบบเขาเราต้องมาเข้าใจพื้นฐานเรื่องการสร้าง voice ก่อนนะครับ ข้อที่3นะครับ เมื่อ คุณรู้จักเล่นโน้ตบนตำแหน่งบนสเกลบนวลีมี ความถูกต้องแม่นยำ ชัดเจนของการสร้างเสียงคุณรู้จักที่จะไวเบโต รู้จักเสียงที่จะ สร้างให้มันได้โน้ตหลักที่ถูกต้องก่อน แล้วถึงจะใส่เทคนิคเข้าไป นะครับมันยังมีรายละเอียดแยกย่อยไปจากนั้นอีกเช่นนะครับการใส่ P note P เทคนิคเข้าไปก่อนที่จะถึงโน้ตที่ต้องการสมมติอย่างเงี้ย คุณจะต้องการจะเล่นตัวนี้ มีหลายวิธีที่จะสร้างก็คืออาจจะเป็น P note slur เข้ามา เห็นไหมฮะ ยังไม่ได้อย่างนี้นะฮะยังไม่ได้กดเลยแต่สไลด์ลงมาเหมือนเป็น taper ลงมาหา fret นะครับ หรือ blacking นะ ครับ เห็นไหมฮะต้องการเล่นโน้ตตัวนี้ ถอยกลับ ยาวๆสั้นๆ for in เขาเรียก for in for out นะฮะ อันนี้เบาๆยาวๆนะครับ วิธีการเล่นโน้ตตัวเดียว มันมีวิธีสร้าง voice ได้หลายแบบนะครับ บางคนอาจจะมีเทคนิคเยอะแยะไปหมดใช้มืออย่างเงี้ย เราก็ไม่เข้าใจว่าเฮ้ยทำไมต้องไปทำต้องไอ้นั่นอย่างนี้หรือมีการโชว์เทพโชว์เหนือมั้งอะไรมันไม่ใช่นะเป็นวิธี การเลือกในการสร้างเสียงสร้าง voice ด้วยเทคนิคที่แต่ละคนมีนะครับ อ้าว ข้อที่3เนี่ยนะฮะก็ให้ดูว่ามันมีวิธีสร้างเสียงให้โน้ต ตัวหลักหรือตัวใดที่เราอยากจะเล่นมีหลายวิธี อาจจะเป็นวิธีที่ อย่างนี้ for in for out หรือ blacking นะ ตัวนี้ก็คือดีดผ่านสายแล้วก็รวบลงมาเลย แล้วก็มาหยุดปิ๊กอยู่ตรงเสียงที่ต้องการ นะ แล้วบวกกับไอ้2ข้อแรกที่ผ่านมานะครับคุณก็จะเริ่มเข้าใจแล้วว่าอ้อที่มาที่ไปของการสร้างเสียงสร้าง voice ด้วยเทคนิคเหล่านี้มันมีอย่างนี้นี่เองนะครับ เอาละ ข้อ ที่เมื่อกี้ที่3แล้วใช่ไหม น่าจะ3นะ <laughs> ผมก็จำไม่ได้นะก็พูดไปเรื่อยๆ ข้อ ที่4ในการเล่นแล้วให้มันฟังดูดี มี ทุกอย่าง เรียงมาตามลำดับจน ฝึกให้เป็นนิสัย ในตัวตนของเรานะครับ อันที่4นี้ ผมจะพูดถึงเรื่อง พิช ของหูในการดันสายและน้ำหนักนิ้วนะครับ ไอ้เรื่องนี้สำคัญเพราะเท่าที่สังเกตแล้วก็เห็นเนี่ยจะไอ้ตรงเนี้ยฮะ ถ้า เล่นทุกอย่างมาดีหมดเลย มาจบที่ตรงพิชของหู และในการดันสาย ไม่ดี จบเกมเหมือนกันนะฮะ อ่ะทีนี้ผมไม่ได้ไป พยายามจะเปรียบเทียบว่าเฮ้ยเล่นอย่างนี้ถูกเล่นอย่างนี้ผิดเล่นอย่างนี้ไม่ดีเข้าใจว่าคือคุณจะต้องฝึก ไอ้ตรงที่ผมพูดนี้ให้ดีนะครับ ที่ผมเล่นให้ดูไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องความเก่งหรือไม่เก่งนะครับ แต่เป็นเรื่องของการรักษาระเบียบของตัวตนในการอยากเล่นกีตาร์ให้อยู่บนแนวทางเหล่านี้เสมอ แล้ว เมื่อเรารู้สึกพึงพอใจในสิ่งที่เราได้พยายามฝึกฝนนะครับ ด้วยสิ่งที่คุณรู้อยู่ในหูอยู่ในสมองอยู่ในความคิดนะครับ รับประกันและเชื่อได้เลยว่า ผู้คนที่ได้มาเห็นคุณ ได้มาฟังคุณเล่น เขาจะเข้าใจทันทีว่าคุณรู้จริงนะครับ แล้วก็สามารถทำมันออกมาได้จริงๆบางครั้งรู้แต่ปาก ไม่มีประโยชน์นะครับไม่มีประโยชน์ เพราะฉะนั้นผมก็ถึงได้บอกว่างั้นผมก็วางกีตาร์ไปนะฮะแล้วผมก็เอาสมุดมาเปิดแล้วก็ชี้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 ทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แล้วบอกว่าเนี่ยคุณต้องทำให้ได้อย่างนี้คุณต้องเล่นให้ได้อย่างนี้โน้ตตรงนี้ pitch มันจะไม่ถูกนะคุณจะต้องฟัง pitch มันสินี่ฟังดูนี่ pitch นี่กดแตงแตงแตงนี่อย่างนี้นี่นี่นี่ อย่างนั้นผมก็ทำได้ฮะเอากีตาร์วางเลยไม่ต้องพูดอะไรมากกลางทฤษฎีกันว่ากันไป นะครับ เมื่อมันสำลิดผลแล้วผมจึงเอาสิ่งนี้มาพูดมาบอกให้บอกกล่าวให้ฟังนะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือ เมื่อคุณรู้อะไร มันไม่ใช่เพราะคุณรู้ แต่คุณได้รับการถ่ายทอดมาจาก ผู้ที่ถ่ายทอดให้คุณมาอีกขั้นตอนหนึ่ง เพราะมันมีอยู่แล้วของพวกนี้ไม่ใช่คุณรู้ขึ้นมาเองเป็นศาสดาตั้งตนขึ้นมาได้หรือคิดว่าตัวเองเก่งกาจอีโก้จ๋าเลยไม่ใช่นะครับ มันเป็นอะไรที่มันเป็นสาธารณ์เพียงแต่ว่าใครเอามาพูดคุยเผยแพร่ ให้คนอื่นได้เข้าใจได้ดีกว่ากันเท่านั้นเองนะครับไม่ได้มีความวิเศษวิโสอะไรเลยนะผมก็มองรู้สึกว่ามันธรรมดานะฮะ เพียงแต่ว่าใจอยากให้จึงไปคิดวิธีสื่อสาร ไปคิดวิธีพูดคิดวิธีถ่ายทอด คิด ตั้งก่อนนอนตื่นนอน <laughs> คิดว่าจะทำอย่างนั้นอย่างนี้นะครับพิชของหู กับเทคนิคของนิ้ว จะต้องมาด้วยกันนะครับคุณต้องการจะดันสายต้องไปฝึกให้ดีดันหนึ่งเสียงแล้วได้ทันที หูมันจะเป็นตัวบอกให้นิ้วคุณหยุดดัน เข้าใจนะครับ ถ้าหูคุณไม่ได้ยินเนี่ยจบอันนี้ก็จบเกมเหมือนกันครับ เห็นดูเหมือนง่ายๆอย่างนี้นะฮะนี่คือ1ใน4ข้อนั้นที่รวมมาจนถึงตรงนี้ นะครับ1ใน4ข้อนั้นที่รวมมาถึงตรงนี้ ในการสร้าง voice ของการเล่นกีตาร์ยังไม่รวมอีกหลายๆข้อของเทคนิคที่เป็นชิ้นส่วนของ กีตาร์ที่เอามารวมอยู่นี้อย่างเช่นพวกสเกล dynamic ความหนักเบา นะแล้วยังไม่รวมถึงเทคนิคบางอย่างที่ซ่อนอยู่ในปลายนิ้วมือขวา ของทั้งพอล กิลเบิร์ตของทั้งซันตาน่าเดี๋ยวผมค่อยมาพูดวันหลังผมก็ไปค้นพบความลับมันมาแล้วก็เป็นความลับอันหนึ่งซึ่งลูกศิษย์เอามาบอกผม บอกว่า ลูกศิษย์ก็เรียกผมนะอาจารย์ การ เอียง pick เนี่ยนะ คว่ำกับหงายเนี่ยอย่างเงี้ย แล้วใช้ขอบดันเนี่ยให้เสียงไม่เหมือนกันนะอาจารย์แล้วเขาก็ทำให้ดูแล้วผมก็กลับมานั่งคิดมาหรอกเออจริงเว้ย ซันตาน่าเล่นพอลิสมิธเนี่ย หงาย pick ขึ้นตลอดนะแล้วผมก็เห็นหลายคนที่ทำอย่างนั้นแล้วมันก็ได้ sound อีกแบบนึงจริงๆอันนี้เป็นความลับจริงๆของ pick จริงๆนะเดี๋ยวค่อยมาพูดกันวันหลังนะครับ นี่ลูกศิษย์เข้ามาถ่ายทอดให้ผมนะฮะแล้วมาบอกมาสอนผมเขาเรียกผมอาจารย์ผมก็ไม่ได้เรียกผมตัวเองว่าผมเป็นอาจารย์อาจารย์บอกอย่างนี้จะเรียกว่าผมอย่างเดียวนะแต่ผมก็จะเป็นอย่างนั้น แล้วลูกศิษย์ คนนี้ก็เล่นกีตาร์เก่งมากนะครับ นานแล้วอันนี้20กว่าปี25ปี26ปีไปแล้วนะเกินนะเกิน ใน 4 ข้อที่ผมให้มาเมื่อกี้นี่นะฮะ รวมกันแล้วเนี่ย คุณก็จะเห็นสิ่งที่ผมเล่นให้ฟังให้ดูเมื่อกี้ ทีนี้ใน 4 ข้อนี้ที่ผ่านมาเนี่ยมันขึ้นอยู่กับตัวเราเองแล้วล่ะ ว่าเราจะรักษาระเบียบวินัยของสิ่งเหล่านี้ ขนาดไหน ถ้าเรารักษาให้ดีให้เป๊ะ ให้ทำใจไว้ก่อนนะครับ การฝึกดนตรีเนี่ยมันจะค่อยๆเหลาคุณให้กลายเป็น perfectionist แล้วเมื่อหลุดจาก perfectionist ไปแล้วมันจะกลายเป็น egoist <laughs> ผมยกศัพท์อันนี้ขึ้นมานะ เพราะฉะนั้นอย่าให้หลุดจากคำว่า perfectionist ในตัวคุณ แล้วแค่ perfectionist ในการฝึกฝนดนตรีเท่านั้น อย่าเอาความเป็น perfectionist ไปใช้กับชีวิตประจำวัน มนุษย์ไม่มีสมบูรณ์นะครับ มีหลุด มีเละ มีเทะ มีเสีย มีต้องปรับปรุง มีต้องแก้ไข ทุกวัน วันต่อวัน เมื่อคุณหลุดจาก perfectionist ไป คุณจะเป็นคนหลุดโลกนะ เป็นมนุษย์อีโก้ที่หยุดไม่อยู่แล้วฮะ แล้วก็หลงตัวเองนะครับ ผมไม่อยากให้ใครเป็นอย่างนั้นนะครับ ให้ทุกคนเป็นคนที่สาธารณเป็นคนสาธารณะ เป็นคนทั่วไป ordinary พื้นฐานนะครับ แต่เมื่อไหร่คุณจับกีตาร์ขึ้นมา สิ่งที่คุณมีอยู่ในตัว มันจะบอกผู้อื่นเองว่าคุณอยู่ตรงไหนนะครับ อันนี้สำคัญ ผมบอกลูกศิษย์ คนที่อยากจะมาเรียนกีตาร์กับผมแบบนี้ทุกคนนะครับ อย่าไปเสียใจเมื่อใครปฏิเสธคุณ อย่าไปเสียใจเมื่อใครวิจารณ์คุณ อย่าไปน้อยใจเมื่อใครยี้คุณ ผมตั้งแต่เล่นกีตาร์มามีคนยี้มาตั้งแต่อยู่ในบ้านแล้วฮะ มึงเล่นอย่างนี้ทำไมดีดต้องเงี้ยทั้งวันมันไม่ร้องเป็นเพลงนะ ผมก็ดื้อของผมเล่นผมก็เล่นอย่างนั้นคนอื่นก็ไปดีดเพลงกันใต้ต้นไม้นะพี่ชายคนรู้จัก คำพูดนี้ก็มาจากบางทีก็มาจากพ่อเราเองด้วยซ้ำนะฮะเล่นอย่างนี้นะต้องไปร้องเพลงสิฝึกต้องร้อง ผมก็เล่นของผมยังมาอย่างนี้ตลอดนะแล้วก็รู้สึกตอนนั้นก็รู้สึกว่าเขาไม่ พ่อไม่เข้าใจตุ้มอ่ะแล้วก็เตะกระสอบทรายตุ้มตุ้มตุ้มนะฮะเหมือนโฆษณานะครับ ไอ้นี่แหละ เมื่อไหร่ก็ตามนะครับ ที่เรารักษาระเบียบวินัยจนผ่านมาถึงจุด จุดหนึ่ง ซึ่งดูเหมือนว่ามันจะ อยู่แถว แถวหน้าข้างหน้าของคนอื่น คนอื่นก็เริ่มมองเริ่มชื่นชม อย่าหลุด จากความเป็นตัวตน ในทางดนตรีไปอย่างอื่นนะครับ ไม่มี ใครก็แล้วแต่ที่จะ วิเศษวิโสไปกว่าใครนะครับ ฝากไว้เท่านี้นะฮะ